สวัสดีครับ พบกับผม King of King Darkness นะครับ พบกับเลบอนแร่นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสอน การบั๊คตัวละครครับ ในเกม Zombie Diary นะครับ ต้องขออภัยนะครับ พูดผิดนะครับเมื่อกี้ ให้เรากดเข้าไปที่ตัวนี้ครับ ให้เราซื้อตัวละครนะครับ สักสองตัวซื้อไว้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า EQ นะครับ EQ นะครับ ให้เรากดไปตรงนี้นะครับ แล้วเราจะเลือกเอาตัวไหนก็ได้ครับ ผมจะมาโชว์ในตัวนี่ครับ เรายังไม่ซื้อนะครับ ผมจะมาโชว์ครับ เห็นไหมครับ ถ้าคุณไม่เชื่อนะครับ ดูครับ เอาใหม่ครับ มาตรงนี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันใช่นะ พอเราไปแข่งนะครับ ดูครับ ดูนะครับ เป็นไงครับ นะครับ แบบง่ายนิดเดียวนะครับ ฉบับบ้านๆนะครับ ใครก็ทำได้ครับ แค่นี้เองใครก็ทำได้ครับ ฉบับพื้นเมืองครับ เขาเรียก เป็นไงครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วขอขอบคุณครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ